แต่บางคนนี่แม้จะไม่พบพระพุทธศาสนา ก็ละเอียดเรียบร้อยดีสงบอาตมาไปแสดงธรรมที่อเมริกาที่แคนาดา นึกในใจเราเองนึกเอาเองเทวดาทั้งนั้นมาเกิดเมืองฝรั่ง เขาเป็นระเบียบเขาสงบเวลาฟังเทศนึกหนักใจไปตั้งแต่บนเครื่องบิน ทำไมหนอสมัชชาสงฆ์จึงนิมนต์เรามาเทศพระในอเมริกาตั้ง200กว่ารูป เราเขาจะฟังเราหรือภาษาอังกฤษเราก็พูดไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเก่งหลายปีเราไม่ได้พูด นึกในใจว่ามันจะฟังเราไหมเนี่ยถ้ามีคนฟังพอขึ้นไป ยังไม่ได้พักเลยมารอฟังเทศกันเป็นแถว พอขึ้นไปเทศฝรั่งตัวยาวๆตัวดำๆตัวสูงๆมันนั่งพอเราบอกว่าพวกคุณต้องตั้งใจฟังนะ You must be too intention to listen to me because my language is not good so long time I not speak English ตั้งใจฟังดีๆเด้อดนเราไดก็บ่ได้เว้าภาษาฝรั่งภาษาข่อยบ่เก่งใด บ่แม่นภาษาพ่อภาษาแม่ข่อยสิอยากสิว่าไปหั่น ฝรั่งมันทำมือป้องหูแผ่ๆสิ โอ้ นี่ตัวพระพุทธเจ้าว่าโสตาวทานา เมื่อเขาศรัทธาแล้วเขาจะไปหาศรัทธาอุปสังกมิตวาปยิรูปสานะโสตาวทานาธรรมสวนาธรรมธรณาอัตถุปริขา เนี่ย เมื่อเขาศรัทธาแล้วเขาจะเข้าไปหา เมื่อไปหาแล้วจะนั่งใกล้ เมื่อนั่งใกล้แล้วจะเงียงโสตลงฟังปยิรูปสานะ นั่งใกล้ โสตาวทานาเงียงโสตลงฟัง แม่นบ่พระพุทธเจ้าคือเว้าหลายปานนั้นแท้ไผสิเงียงโสตลงฟังคักปานนั้นบ่ทันเห็นในประเทศไทยนี่ ไปเมืองนอกพอเราพูดมึงก้องหูอย่างนี้เลย นี่โสตาวทานาบาดนี้เห็นแล้ว เทวดามาเกิด ตามบ้านตามเมืองเป็นระเบียบเรียบร้อยต้นไม้เขียวขจี จะตัดต้นไม้แม้แต่กิ่งเดียวก้านเดียวต้องไปขออนุญาตเขาที่ บ้านใครไม่ปลูกหญ้าอย่างนี้อยู่ในเขตเทศบาล ไรขานี้ เพราะนั้นฝุ่นก็ไม่มีบ้านเขาเมืองเขามีจังไหนมันเขียวไปเบิด น้ำห้วยน้องคลองทานตามหมู่บ้านใสสะอาด บ่คือน้ำคลองหลอดกรุงเทพบ้านเฮาเด้ เขาไปกรุงเทพแล้วอัดดังไว้จังสิ ของเขากรุงวอชิงตันดีซีว่าซั่นบุยน้ำใส สะอาด นกกะเจ้านกกะยางนกกะสาคองูกะซุมแซงคอยาวยืนสาบลาบอยู่ในหนองน้ำกลางบ้านกลางเมือง ไม่มีใครฆ่านิสัยเทวดา มีอาหารเอาไปยื่นให้มันกินมันก็มากินหน้ารัฐสภาตามสนามหญ้าในเมืองกระรอกกระแตวิ่งเป็นฝูงไปนั่ง แต่ว่ามันหนาวมันรีบ หาคาบอาหารมากุยกุยแล้วมันฝังไว้ หิมะลง มันจำได้เวลามันหิวมันวิ่งมากิน อาจารย์มหานิธิไปนั่งดูเอาอาหารให้มันกิน โอ้เพิ่นว่า กระหอกเมืองนี่ทุกข์กว่ากระหอกบ้านเฮาเพิ่นว่า อาตมาว่ากระหอกบ้านเฮาดีมันถูกมันสิมาแล่นได้ในสนามหญ้ากลางบ้านแนวนี้บอกกระหอกบ้านเจ้า ได้ยินเสียงว่าซั่น เอาปืนแห่รถตัวว่าซั่นเนาะ ดีคนละอย่างเนาะอาจารย์เพิ่นว่า นกหนูปูปีกไม่ฆ่ากัน เพราะนั้นในบ้านในเมืองสะอาดวิทยุไม่มีใครเปิด หนวกหูกันสงบ แต่เฮาว่าซั่นทั้งนี้ฟังเทศทั้งบ้านพุ่นโอ้ละเนาะมา 3-4 บ้าน หอกระจายข่าวเสียงตามสาย ถ้าเป็นอเมริกาถือว่าเลวทรามมาก นั่งรถทั้งวันไม่มีบีบแตรไล่กันถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขารักษาความสงบโอ้นี่เทวดามาเกิดแต่เขาพลาดเขาไม่พบพุทธศาสนา ออกนอกเมืองกวางนี่ บ้านเฮามันมีบ่นี่น้ำมูนี่มันสิอึด อยู่บ้านเขาเดินเป็นฝูงยงยงเย่งเย่งข้างทางออกนอกเมืองเขาต้องล้อมรั้วลวด ตาข่าย ถามพวกฝรั่งว่าล้อมทำไมเนี่ยสุดถนนเลยแต่ละรัฐไปหากัน เขาบอกว่า prevention of the deer across เขาบอกว่าล้อมบ่ให้กวางมันขวบทางนี่เขาว่า กลัวรถจะมาชนมันตาย ถ้าเป็นบ้านเรามีอีกไหมเพิ่นว่า เห็นห้อยมันว่าสันถือปืนนำหาโคกพุ่น มีอีกบ่ เขาไม่ฆ่า พอออกจะเข้าเมืองที่นี่มันไม่สามารถล้อมได้เพราะรถราม้าช้างมันจะแยกเขาจะเขียนป้ายรูปกวางกระโจนกระโดด เขาบอกว่าระวังกวางข้ามถนนนะ Beware of deer across and all animal ระวังกวางความถนนเด้อเขาว่า อ่านบ่ได้ก็เบิ่งหูมันเอา ลงไปทางฟลอริดาไมอามี่จระเข้ มีแต่บุงแต่ทามเครื่องบินตกลงไป120คนไม่ได้สักศพเลยตกลงกลางทงซื่อๆนี่ว่ามันหนองที่แขกกินเบิด เขาไม่ฆ่าเลยจระเข้จระเข้ ตรงนู้นน่ะรถไปจอดทำท่าจะไปเยี่ยวนะบูปลาหยามาหาแต่แขหลาย เขาล้อมรั้ว กันจระเข้ ใครไม่ได้เฮาล่ะ มีอีกไหม หนังมึงกูจะเอาไปขายเนื้อมึงกูจะกิน เขาล้อมจระเข้ก็ไม่ฆ่า พวกนี้เทวดามาเกิด แต่เขาพลาดที่เขาไม่พบพระพุทธศาสนา มนุสตังโขเทวานังสุคติคมนัสสังฆาตังภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้เป็นสุคติของเทวดาที่เขาให้พรกัน การได้เกิดมาพบพระรัตนตรัยนั้นเป็นสุรัตถลาภังเป็นลาภอันดีอันงามอันประเสริฐของเหล่าเทวดา เขาได้แต่เกิดมาในสุคติร่ำรวยแต่ไม่พบ พระพุทธศาสนา ไทเฮาบาดนี่มีทั้งผีเปรตนรกมาเกิดปนกันทั้งเทวดา มาจำศีลหลังเธอกับ ศีลขาวกันเฮียอยู่เรื่อยจักเป็นหลงหรือบ่หลงบุนี่ ไปจำวัด ปากก็ว่ามือก็นบปานาติปาตาเวรมณียังคู่กับพระเบาพาดตัวเอาซื่อนี่นะ ปานาติปาตาเวรมณีตาหน่อยเหลือบไปข้าง ลักใต้เห็นหมูแบกกระดุงเห็นหมูพ่ายแหไปหากินเอาเบิดปากูสโนกูว่าจะไปเอาอยู่มืออื่นเพิ่นว่า <laughs> ในใจเพิ่น นี่พวกเราเนี่ย มันจึงพอดีพอดีกับศาสนาพระพุทธเจ้า จำไว้ให้ดี พระพุทธเจ้ากล่าวว่าพระพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นในโลกจะตั้งอยู่ในโลกก็ดี จะต้องเกิดขึ้นในมัชฌิมประเทศ และจะตั้งอยู่เหลืออยู่ในมัชฌิมประเทศเท่านั้น คำว่ามัชฌิมประเทศนี้เราก็คงคิดว่าแต่ประเทศอินเดีย ถ้าประเทศอินเดียเป็นมัชฌิมประเทศพุทธศาสนาก็คงยังอยู่ที่นู่น ไปบางทีเจ้าเบิดมูนี่สิได้กินข้าวบ่ ไปบิณฑบาตมึงเด้แถวบอมเบย์ ขันเขาว่าซีนาว่าผูตาการีเขาว่า ผูตาการีเขาว่าผีเด้อนะ ภูตานั่นแปลว่าผี การีแปลว่าร้ายแต่เขาว่าเนี่ยคู่มาโนบมือใส่หัวเขาซีนาผูตาการีผูตาการีอาจารย์ใจเฮเขาว่า มันแขกดาหัวบานนี่ เขาว่าผีร้ายผีร้ายเขาว่า ไปบิณฑบาตไม่ได้กินแล้ว ตรงนั้นมันเป็นมัชฌิมประเทศเมื่อสมัย 2,500 ปีมาแล้วคำว่ามัชฌิมประเทศนั้นหมายความว่าประเทศพอดีพอดีกลางๆไม่จนจนเกินไปไม่รวยจนเกินไปไม่ โง่เกินไปไม่ฉลาดเกินไป ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ คนจนที่สุดก็อยู่ตรงนี้รวยที่สุดก็อยู่ตรงนี้แต่ก็ไม่เกินไปหรอก มีพอ balance กัน จึงพุทธศาสนาอยู่นี่เทวดามาเกิดที่นี่ก็เยอะผีเปรตนรกมาเกิดนำกันนี่ก็เยอะ มานั่งปฏิบัติธรรมด้วยกันนี่ ส่วนมากจะเป็นพวกเทวดา เคยฝึกเคยหัดเคยบวชมาแต่บางคนก็อาจจะมีลูกศิษย์เทวทัตหลงมาเกิดได้ หลุดมาเกิดลูกศิษย์พญามาร พญามารนั้นเดี๋ยวนี้ละพยศแล้ว พระอุปคุตทรมานได้ปฏิญญาณตนขอ ปฏิญญาณ ตนเองเพื่อจะเข้าถึง เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพุทธภูมิเป็นโพธิญาณ อีกครั้งหนึ่งต่อหน้าพระ อุปคุต ก็เลยเดี๋ยวนี้ตัวพญามารจริงๆนั้น ไม่รุนแรงดอกไม่มาทำร้ายเราดอกเหลือแต่ลูกศิษย์เหลือแต่กองพล10กองพล กองพลที่หนึ่งคือกามนั่นลูกศิษย์พญามารกามาเตปฐมาเสนาทุติยารติวุจติตติยากุปิปาสาเตจตุเทตัณหาปวุจติปัญจมังทินนิมิทันเตชัตถาพีรูปาวุจติเล่าบเบิด10กองพล เขาเห็นเขามานั่งอยู่นี่เขาบอกรถกองพลที่หนึ่งของเราคือกาม คอยสิเหตุให้เจ้าขี้ข้านเด้อมันว่า กามะนี่แปลว่าใคร่อยากตามใจตนเองตามอารมณ์ที่ตนเองเคยชื่นชอบรูปเสียงกลิ่นรส เจ้าอย่าเฮ็ดคือหลายมานั่งซับลาบคอยสิปราบเจ้าโดยกองพลที่หนึ่งมันว่า กามาเตปฐมาเสนากองพลที่หนึ่งของฉันคือความพอใจตามใจอยากคอยสิเฮ็ดให้เจ้าขี้คร้านเด้อมันว่าเจ้าสิเก่งเฮาใด ตีละครั้งก็จะให้เจ้านอนอ่องป้องอยู่ในมุงถ้าคอยยองไปน้ำหลังมู กันสังกะลีเลียออกไปทางน้ำห้อนผุนก้อนมูเด้อเพิ่นว่า พญามารเพิ่นเว้า กองพลที่หนึ่งของมัน ทีนี้ถ้ากองพลที่หนึ่งใช้ไม่ได้ลูกศิษย์มันมีอีก ทุติยารติวุจติ กองพลที่สองลูกศิษย์กองพลที่สองของฉันคือความไม่พอใจ เมื่อกี้เอาความพอใจมา ทีนี้เอาความไม่พอใจคอยสิเหตุให้เจ้าเบิงบนใดบ่เป็นตะเบิงเป็นตะสังหมู่เบิดหมู่เด้อมันว่า ผู้ใดอยู่ใกล้เจ้าเขาไอคอยก็สิเหตุให้เจ้าสั่งเขาเด้อมันว่า เอาเขาคักผู้นั้นก็เป็นตาสังครูบานี่ก็เป็นตาสังยาแม่นั่นก็เป็นตาสังบ่มีผู้ดีกับเพิ่นจักคนบาดนี่หนีดอกเว้ยว่าซั่น เอาไปเอามากับพายบาทพายกดเวินบ่แล้วพญามารมันไล่หนี เนี่ย ขันสองอันนี้บ่ได้ยังมีอีกตติยาคุปปิปาสาเตกองพลที่สามของฉันยังมีอีกคืออยากคือหิว คุปปิปาสาแปลว่าหิว เป็นชื่อของเปรตชนิดหนึ่งคุปปิปาสาเปรต หิวบักแก่แก่แกงยันเพิ่นนั่นกินอีหยังก็บ่อิ่ม มานั่งสมาธิเขาโอ้ยจะมันอยากอันนั้นอันนี้เด้เอ้อยากเคี่ยวหมากเด้สมาสมปากมารวยมารวยให้น้องท่าน กองพลที่สามมันดึกเอา นี่จดหมายหนึ่งเนี่ยท่านเขียนมานี่แต่ก็ดีนะท่านเก่ง ท่านบอกไปเขียนหนังสือลาไว้หน่นกองอำนวยการ ลักหนีตั้งแต่วันที่2ถูกกองพลที่3มันกระแทกเอาก้นจ้ำเบ้าเลยนับ10ผมบวชมา19 พรรษาว่ากันเขียนไว้บอกชื่อวัดชื่ออะไรเดี๋ยวอยู่นู่นบางปะมาสุพรรณบุรี ผมถือบุหรี่มา2 กิโลครึ่งแต่ว่ายาเส้น มาถึงนี้ท่านไม่ให้สูบบุหรี่ผมก็เผามันทิ้งหมดมัน ตั้งใจอย่างมั่นคงว่าเผามันทิ้งเพื่อจะอยู่ร่วมกับหมู่อย่างไม่สร้างปัญหาอยู่ร่วมอย่างมีคุณค่าดังที่อาจารย์บอก แต่มันทนไม่ได้เนื้อหนังมันกระตุกไปหมดเลยว่าอย่างนี้จะตายให้ได้ก็เลยขอลาไปก่อนขืนอยู่ไปมันจะสูบบุหรี่ทำลายเพื่อนฝูงเป็นตัวอย่างไม่ดี ปีหน้าชาติหน้าผมมีบุญจะมาใหม่ละวะ นั่นถือกองพลที่3มันกระแทกเอาตติยาคุปิปาซาเตกองพลที่3ของฉันจะทำให้หิว แนวกินหลายๆเนี่ยเพิ่นสิอยากบ่นี่ เพิ่นไปหาอยากแนวมันบ่มีผลพวกกรรมฐาน แม่นแท้กรรมฐานในป่าเนี่ยย่างไป เดินไปเดินมาตะเว้นบายเนี่ยอยากโลดปานามัดอันนั้น เลยเห็นใบไม้เขียวๆว่าแต่ผักหนอกบ่นอเพราะว่าพอเป็นตะต้มสดได้บ่นอมันกวน ยามเดือน4เดือน5เพิ่นจะกินผักอีหีนใส่แกงหน่อไม้เด้เพราะว่าผักอีหีนผีบ้าบ่มันสิมีเดือน4เดือน5มันก็เรียกว่ายามฝนผุนตัว เฒ่าๆอยากกินลาบกระต่ายบัดนี้ มันหาง่ายซั่นบ่พอใหญ่แม่ใหญ่ อันกิเลสมันพาอยากจกหลอกใจแหลกเด้ นั่งไปนั่งมาเนี่ยไปหาคือ อยากเคี้ยวหมากนี่แล้วมันแห้งหลายกับอยากสูบยา อดเอาครับลบกับมัน ส่วนตัวที่สี่ ยังมีอีกมันว่า จตุเถตัณหาปวุจติตัณหาสามอันนี้จะเป็นกองพลที่สี่ ทำให้ท่านใคร่ในความอยากกามตัณหามิฉะนั้นก็วิภวะ ให้ท่านไม่พอใจอะไรทั้งสิ้นมิฉะนั้นก็จะทำให้ท่านเกิดภาวะอยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะมีอย่างนี้ อยากจะถือเลขเด้ภาวะ นั่งไปนั่งมาคือบ่มาตัวจักโตในนอแดงจังก้ำมาจากสามโตคือสิคักนอนั่นมันเอามาเลยได้หัน ดีบ่ดีมาอีหลีบัดนี้คิดหลาย เอาแล้วบัดนี้สิกุ้มมือบ่นอไก่เลขสิออกล่าเพิ่นก่อนบ่นอภาวะ ตัวที่ห้าใช้ได้ผลมากที่สุด ปัญจมังถีนมิทันติ กองพลที่ห้าของฉันมีอีกคือความง่วงมันบ่ ถีนะ มิทันเตง่วงเอาหาวนอนว่าซั่น เศร้ามามากอกหาเถิกผู้นั้นผู้นี้อยู่นี่งับแง่งับแง่อยู่นี่ตัวนี้ใส่ได้ผลหลายกว่าหมู่ คนลางคนมันตีเสยข้างพญามาร นั่งแทมที่สิส่งนี่บ่เอาได้เพิ่นน่ะเงือกขึ้นเทิงเพิ่นว่า สวบเมากับขึ้นสวบปากขึ้นมาสวบเมานี่ก็มี มันนั่งคือมีจะเห็นหลาย แทนที่จะลงอย่างนี้บ่เพิ่นนั่น คือจะเป็นถือมัดเสยคือ ครับเด้อบุญกับพี่ว่าคือคักแต่ โอ้กองพลพญามารนี่มีมากเลยทั้ง10เอาหาอันนี้ก็พ่อด่านพ่อย่านแล้วได้เฮาเนี่ยก็ได้ ปิดดีๆชกกันต่อไป หวยไปจังได๋ล่ะคือมาฮอดพญามารไปละบัดนี่